ค่ะแม่นกค่ะ
สวัสดีครับแม่นกครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่นกค่ะ ในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ
ครับ
แม่นกนี่เพิ่นฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นเข่าค่ะ
ชาวบ้านอีกทีเนาะครับเนาะ
เข้าบ้านเลขที่เพราะว่าคุณแม่เพิ่นฝันเป็นคลิปแรกเนาะค่ะคลิปแรกของงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่านี่
ครับ
หาบของมาให้เพิ่นว่าฝันสั้นๆค่ะ หาบมาให้แล้วก็เอามากองไว้หน้าบ้านเพิ่นว่าค่ะ เลขคุณแม่เพิ่นให้มาบ้านเลขที่เนาะค่ะ12ค่ะ
ครับ1212 บ้านเลขที่123ครับ
123เนาะค่ะ ค่ะตัดเลนค่ะ1221ถือว่าแม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ฝันเข่าเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของแม่ผลค่ะ
123 ครับ
แม่ขออนุญาตค่ะ เป็นคลิปแรกของแม่นกเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะลางวดนี่แม่นกว่าฝันอีกแล้วว่าสั่นฝันจังไดคุณแม่
ยายฝันว่าอัน ผูกควายไว้นอกบ้านว่ายามมื้อเช้าตื่นมาว่าเอาควายออกลามควายบ่เห็นบ้านนี่ควายสี่โตว โจรลักไป นอนเฮียงกันกับหลาน
ค่ะ
สองคน มา บักกันเด้อนั่งไงไปเอาควายออกลามกันเด้อตัวว่า
อืม
ไปหอดบ่เห็นควายเห็นแต่หมองมันนอนว้ายเขาเอาควายหนีแล้วว่ะ บาดนี้ควายเอาเขาก็สิแก่มาพ่อเขา มีเด็กหน่อยสองตู้แกเขามาให้บานนี่
อืม
มาจอดอยู่นี่แล้วมันก็ตักหิวเขาเป็นในเฮือนไปเทไว้
ค่ะ
ยายก็จักเธอจะได้เด้อควายโอ้คือหอดควายก็ปานนี้ว่าเขาบนน้ำไหลดอกโตว่าเอาไว้ใช้ก็ไว้เด้อเถ่าว่าเด็กหน่อยดอกบ่ใหญ่ปานใด
ค่ะ อืม
เขาก็แล้วรถบ่มีแกมันก็เอารถหน้าไปแกมาให้ละ
ค่ะ
เด็กหน่อยสองคน ป่านนี้ ยายก็ห่วงควายแล้วบ่หัวซากับเขาแล้วล่ะลูกหลานเด็กหน่อยก็เอา คนไปให้คนไปให้ ยายก็พันซ้ำนี่
ฝันซ้ำนี่
สั่นๆแขนๆนี่
ขนมาให้นี่ขนมาใสคุณแม่
แกมาแต่หน้ายังวะ เขาตีแล้ว
ใส่หยังมา
เป็นเม็ดใช้รถไถนา
ข้าวเปลือกบอกคุณแม่
เออเขาเปลือก
ใส่รถที่หน้าแกมาแกมาเนี่ยมาไว้ใส
เออ คุณและหิวเทไปกองเหือนไว้ในเหือนเออ
เขาในเฮือนเลยแม่นบ่ หลายบ่บัดนี้เขานี่
ว้ายเขาจังหน่อยจังไรเนาะเต็มรถไถนาแต่ว่าตักบัดมาทั้งหมดยายหูเมื่อก่อน
อืมเด็กน้อยนี่ตักเขาในเฮือนให้
กำลัง เออ กำลังตักหิวไป
โอ้บ่ได้ใส่กระสอบแม่นบ่
บ่
แต่ว่าตักใส่คุ
ใส่คุหิวเข้าไป
หิ้วเข้าไปเทเขาในเฮือนเลยกลางเฮือนเลย
เออ เทกล้องไหวกล้องไหวก็เอามาอีกเทกล้องไหวก็ไปเอาอีก้
โอ แต่ว่าเป็นเด็กน้อยสองคน
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายบัดนี้
ผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชายใหญ่ส่ำใดคุณแม่ ประมาณเท่าใดเนาะเด็กน้อยนี่
โอ้ยโวยเนาะความพันก็ มันก็ปรากฏว่าใหญ่กว่าบักน้อยๆย่างมาอยู่ดอก
อืม ก็เด็กน้อยเนาะ
อ๋อ
เออ
ถือว่าเป็นเด็กน้อย
ประมาณ3-4 ปีเนาะประมาณนี้
มันก็บ่ว่าฝันนอนแน่ก็ว่าอหลี
ครับ
คิดว่าอีหลีเลย
คิดว่าบ่แม่นเจ้าของฝันนะ
อืมคิดว่าคืออีหลีเลยในความฝันนี่คืออีหลีเลยเพราะว่าเขาเอาขนเขามาให้
เออ อืม
ใส่ ในเฮือนเลย
ก็บ่ได้จื่อแล้วว่าเด็กน้อยจักปีจักปีเนาะก็ว่ามันหิวเขามาได้นั่นล่ะว่า
อืม ค่ะ
วันนี้ตอน
โอ้ฝันดีขนาด
ว่านอนนี่นอนกับหลานแม่นบ่คุณแม่ว่านอนกับหลาน
นอนกับหลานหลานเฮียงกันสองคน
หลานน้อยหลานผู้หญิงหรือหลานผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
อืมชายหนึ่งหญิงหนึ่งนอนเฮียงกันแนวใดหลานนอนข้างๆสองข้างหรือว่าจั่งใด
โอ้ยกันนั่นจังซี่แล้วนอนกาดจังซี่เด้ล่ะ
อืม
ยายว่า
นอนเฮียงกันกับหลาน
เออยายว่าอันโอ้ย เอาควายออกลามก็เด้ อย่างไปเบิ่งควายบ่เห็นควายบาดโอ้ยจักสิไห้สิฮ้อง
ครับ
ทั้งไห้พุ่นว่าหลายขึ้นฮอดควายเสียใจมันเอาไปโจรน่ะ
อืมในความฝันนี่เสียใจ
โจรลักกล้วย
เออไห้เลย
คิดนำข่วยอ้อมๆ
เออ ควายสี่โตนอนเป็นโตพี่ๆงามๆตัวว่ามาเอาไปตอนใดตอนดึกบ่วะ
ค่ะ ค่ะในความฝันนี่
เออนึกความฝัน
คุณแม่นี่ได้ไห้บ่ลองนึกเบิ่ง
ไห้ได้ล่ะ
ไห้แม่นบ่
เหลือใจมันมาลักควายไป
อืม
บักใดเอ้ยตัวไผเอ้ยเป็นโจรเพิ่มเอาควายกูไปตัวว่า
อืมแล้วในความเป็นจริงคุณแม่ได้เลี้ยงควายบ่
บ่
บ่ได้เลี้ยงแต่ในความฝันนี่เลี้ยงควายเนาะค่ะ
ในความฝันว่าผูกควายไว้ตื่นเช้ามาจะเอาควายออกลาม
อืม อืม ฝันว่าเขาเอาควายไปแล้วแสดงว่า สี่นี่ อาจจะบ่อยู่ก็ได้
อืม
สี่นี่อาจจะบ่อยู่อาจจะไปแล้วก็ได้
เขาเอาหนีได้เนาะ
เพราะว่าเขาเอาหนีแล้ว เราผูกไว้แต่ว่าเขาเอาหนีแล้วอาจจะบ่มา ที่สำคัญก็คือ บ้านเลขที่ เพราะว่ามีเด็กน้อย
เบิ่งติล่ะตัวห้อยรถเป็นแสๆมันมักเอาขึ้นรถคักๆติล่ะนี่ว่าห้อยรถตัวบอกก็เป็นหยังประกอบ
อืม
เบิ่งติละห้อยรถมันผันอยู่นะวะ
ค่ะ
ความผันไปเบิ่ง ว่ามันสิบ่มาแน่สิมันเอาหนีล่ะเนาะ
สี่นี่เขาเอาหนีแล้วคุณแม่ค่ะเอาเขาเอาไปเบิดทั้งสี่โตเลยเขาเอาหนีเบิดแล้ว
เอาไปล่ะ อืม
กะสิเหลือบ้านเลขที่เพราะว่าเด็กน้อยนี่ขนเขามาให้เนาะค่ะขนเขาในเฮือนเลยงวดก่อนนี่จำได้บ่ผู้เฒ่า คุณแม่ฝันต่อวิกต่องวดผู้เฒ่านี่หาบของมาให้มาวางไว้หน้าบ้านเลยมาให้คุณแม่ผู้เดียวว่าซั่นคุณแม่ก็ได้รับเอานำบ้านเลขที่ก็มา
ใช่ ร้านนอนเหียง จะเอาบ่ ร้านนอนเหียง
หลานนอนเฮี
หลาน
กัน
ยงนี่ล่ะ
นอนเฮียงนี่ก็ตีเอาเนาะค่ะ มันก็ตรงกันกับเด็กน้อยสองคนนี่ขนเข่าเข้ามาในบ้านเนาะค่ะ
อืม อืม เป็นสีบ่ร้านนอนเหียงเป็นไงสองคนผู้คนเขาผู้หนึ่งตักผู้หนึ่งคน
ค่ะ
คือเป็นหนึ่งบ่เป็นหนึ่งหนึ่งเนาะเป็นหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งนี่ต้องมาหนึ่งนี่ต้องมีแท้ค่ะ บ้านเลขที่ของแม่นกเนาะค่ะ123ค่ะท่านผู้ชม123นี่ ทิมบ่ได้เลยค่ะสำคัญเนาะค่ะ123นี่ต้องติดไว้เลยบ้านเลขที่นี่ค่ะไปตัดเลนเอาค่ะงวดว่างหันกับมาตัวหนาเนาะ1221มาตัวหนา งวดนี้บ่แน่อาจสิมาตัวหลังก็ได้เนาะค่ะอาจจะเป็น 23หรืออาจจะเป็น
31 ก็ได้
31 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขอาจสิบ่ค่อยงามเนาะค่ะ แต่ส่วนมากตัวเลขบ่งามนั่นล่ะมันออกคุณแม่ ถ้าตีเอาจากความฝันเด็กน้อยนี่ คุณแม่มักตัวใด ถ้าให้คุณแม่ตีเอง
แต่ว่าจังไดล่ะเฮ้ย สิว่าจังไดล่ะ
คุณแม่มักตัวใดในความฝันนี่
หัว ว่าเด็กน้อยเฮียงกันเนาะก็สิว่า11แหล้ว
คุณแม่มัก11
11
คุณแม่มัก 11ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าตอนก่อนสิแต่ก่อนในความฝันนี่คุณแม่ฝันว่าได้นอนเฮียงกันกับหลานเนาะ
ละฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
นอนเฮียงกันกับหลาน
ค่ะ
นอนเฮียงกันกับหลานฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
หลานนี่ก็ นอนเฮียงข้าง
เขาก็แกมาให้พร้อมกันกับ นอนเฮียงหลานนี่ล่ะกับกล้วยเสียนี่ล่ะมาพร้อมกันเลย
หลานสองคนถ้าเป็นเด็กน้อย
ค่ะ เป็นเด็กน้อยอาจสิ
น้อยก็สิเป็น 11
91ก็ได้เนาะค่ะ
สิเป็น911หรือว่าสิเป็น
เพราะว่าผู้เฒ่า
411เนาะคุณแม่เนาะ ก็ คุณแม่มักตัวใด
โอ้ยว่าเรื่องยายมักเนาะ ยายก็ โอ้ย ว่าจะได้เว้ย มักแต่11นี่แหละมันนอนเฮียงกัน
11 อ่ะ นอนเฮียงกันเอา 11 คุณแม่เนาะเพิ่ม11 เข้าไปอีกหน่อยครับจักจุดเนาะ
คุณยายมัก 11 เนาะค่ะ
จักตัวหนึ่ง 11
บ้านเลขที่เนาะค่ะ อายุนี่ติดไว้นำบ่คะอายุ65ปีติดไว้นำเนาะเพราะว่าเขาค้นเขามาให้ค่ะค้นเขามาให้อยู่เฮือนเนาะค่ะ
65
ส่วน ตีเอาจากเด็กน้อยก็ให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านตีเอาเนาะค่ะซอยกันแต่คุณแม่นี่เพิ่นตีให้11แล้วค่ะท่านผู้ชม11เป็นตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นตีให้เนาะค่ะ91นี่เป็นตัวเลขที่แอดตีให้เนาะค่ะ เพราะผู้เฒ่าเป็นเก้า
กับอายุยายตีเล็กหน่อยคนเขาเป็นเก่าสองเนาะอายุยาย60ถือว่าเฒ่าแหละ
เป็น92คุณยายมัก92เนาะค่ะ ตีใส่เด็กน้อย2คนเพิ่นว่าค่ะขนเข่า ตีให้เป็น92เนาะค่ะ92 91 11เนาะค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่แล้วก็อายุ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปเลือกเอาค่ะมักตัวใดเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ฟังความฝันแล้ว สามารถตีตัวเลขได้ก็ตีเนาะค่ะ ตีซอยกันคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะว่าความฝันของแม่นกนี่ ฝันแบบนี้สิเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับ
คุณแม่ล่ะคะ มีหยังสิเว้าอีกบ่
บ่มีจ้า
บ่มีเนาะค่ะ ขอขอบคุณแม่นกหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ก็มาสรุป
ขอบคุณ
ค่ะ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นกค่ะ ในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะแม่นกนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่ามีโจรมาลักเอาควายเพิ่นว่าควายทั้งเบิด4โตวเนาะค่ะผูกไว้ทงหน้าว่าซั่นแต่ว่ามีคนมาบอกว่าเขาลักเอาควายไปเบิดแล้วว่าซั่นบ่เหลือจักโตวแม่นกนี่นำหาควายนำจังใดก็บ่พอเพิ่นว่าฮ้องไห้เสียใจเนาะค่ะ แต่ก่อนที่เพิ่นสิไปนำหาควายนี่แม่นกนี่ได้นอนอยู่กับหลานน้อยเพิ่นว่าเป็นหลานน้อย2คนเนาะค่ะ แล้วก็มีคนมาบอกอีกว่าเด็กน้อยนี่สิเอาข้าวเปลือกมาให้ว่าซั่นแก่ข้าวเปลือกมาให้เนาะค่ะเต็มรถไถนาว่าซั่น แก่มาฮอดเฮือนแม่นกนี่ว่าจักสิเอาตัวใดก่อนว่าซั่น คิดฮอดควายก็คิดฮอดเนาะค่ะเสียใจคิดฮอดควายเขาลักควายไปแล้วก็มีเด็กน้อย เอาข้าวเปลือกมาให้อีก2คนเพิ่นว่าค่ะเอาข้าวเปลือกมาให้เนาะค่ะแก่ข้าวเปลือกมาให้เป็นเด็กน้อย2คนแก่มาให้อยู่เฮือนเลยว่าซั่นแม่นกก็เลยบอกเด็กน้อยว่าเอ้า ตักเขามาไว้ในเฮือนให้แน่ว่าซั่นตักเขามาไว้โลดว่าซั่นเอามากองไว้ในเฮือนนี่ละว่าซั่นเด็กน้อยก็เลยตักเขา ในรถไถนานี่มากองไว้ในเฮือนให้กับแม่นกเนาะค่ะแม่นกเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือ123เนาะค่ะเป็นบ้านเลขที่เน้นเนาะค่ะ123เพราะว่างวดที่แล้วเขาก็เอา หาบกระตากระบุงมาเอาของมาให้แม่นก อยู่เฮือนเนาะค่ะก็ออกบ้านเลขที่เพิ่นค่ะ1221ตัดเลนเนาะค่ะงวดนี้ก็ เอาเขามาให้อยู่เฮือนอีกคือเก่าค่ะเอามากองเขา เอาเขานี่มากองให้ในเฮือนเลยเนาะค่ะก็อย่าลืมบ้านเลขที่เด้อค่ะท่านผู้ชมตัดเลนเอาค่ะงวดนี้บ่แน่ค่ะอาจจะมา23ก็ได้เนาะค่ะหรือว่า31ก็เป็นไปได้ค่ะ ค่ะเน้นเนาะค่ะเน้น123ค่ะตัดเลนเอาค่ะบ้านเลขที่ค่ะแล้วก็อายุของแม่นกเนาะค่ะ65ปีค่ะ แล้วก็เลขตีจากฝันแม่นกเพิ่นตีให้เองเนาะค่ะเน้น92เพราะว่าแม่นกนี่เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ะเพิ่นนอนกับหลานหน่อย2คนเนาะค่ะเพิ่นก็ตีเป็น92ให้ค่ะแล้วก็เด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อย2คนหรือว่าหลานน้อยก็2คนเพิ่นว่าค่ะเพิ่นเลยตีให้เป็น11เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะแล้วก็91นี่ผู้เฒ่าน้ำเก้าเนาะค่ะเด็กน้อยน้ำหนึ่งนอนเฮี้ยงกันเนาะค่ะ ตีเป็น91ก็ได้ค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับแม่นกสุขูสุคนค่ะอย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ